แจ้งข่าวด่วนค่ะ แม่นกน้อยวางมือเปิดตัวผู้บริหารคนใหม่ของวงหมอลำเสียงอีสานค่ะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคณะหมอลำเสียงอีสานนะคะ เป็นอีกหนึ่งคณะที่มีมามากถึง ห้า ทศวรรษเลยทีเดียว ฤดูกาลหน้าก็จะเป็นฤดูกาลที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ก็คือ ห้า ทศวรรษเลย เป็นหมอลำที่อยู่กับเรามายืนยาวซะเหลือเกินค่ะทุกคน แล้วต้องบอกว่าได้มีการปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปีที่ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ปีที่จะถึงนี้เป็นปีที่ ห้าสิบเอ็ด เนาะ มีการแจ้งข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปิดฤดูกาลของวงหมอลำเสียงอีสาน นั่นก็คือวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้เองค่ะทุกคนในอีกไม่กี่เดือนที่จะถึง เป็นวันเปิดฤดูกาล ทำการเปิดฤดูกาลอยู่ที่ลานเพลินบ้านเลขที่ ห้าห้าห้า บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี คำที่หลายๆคนคุ้นเคย แล้ววันที่ สี่ ก็รับงานออกพรรษาที่บึงกาฬเลยนะคะ ที่โรงเรียนอนุบาลวิสิตอำนวยศิลป์ ถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬค่ะ หมอลำเสียงอีสานมีการแจ้งข่าวอีกอย่างหนึ่งเป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีความฝันอยากเดินทางไปกับคณะหมอลำ หมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร เปิดรับสมัครแดนเซอร์ชายหญิงไม่จำกัดเพศ คุณสมบัติไม่จำเป็นต้องเต้นเป็นมาก่อน ขอแค่มีใจรักในการเต้น มาฝึกฝนเอาทีหลังเนาะ สวัสดิการนะคะ สวัสดิการในการอยู่ครอบครัวของหมอลำเสียงอีสานมีแจ้งไว้ดังนี้ค่ะ หมอลำเสียงอีสาน หนึ่ง มีที่พักอาหารน้ำดื่มแล้วก็ไฟฟ้า สอง มีรถบัสที่เป็นรถบัสแอร์ สาม มีโบนัสพิเศษสำหรับคนที่ขยันทำงาน สี่ อยู่ครบจบฤดูกาลมีโบนัสให้อีกก็คือไม่โตนฮานนั่นแหละค่ะทุกคน กำหนดการเข้าบ้านพักเพื่อเชื่อมเพื่อซ้อมวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่ไปสมัครกำหนดการเข้าบ้านพักวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ เอกสารในการมาสมัครงานในครั้งนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม หนังสือรับรองกรณีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีสามารถสมัครได้ตามลิงก์หน้าเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรค่ะ ก็เป็นการแจ้งข่าวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวงหมอลำเสียงอีสานนะคะ ทุกคนแล้วจะมาแจ้งข่าวด่วนที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าใครคือบอสคนใหม่ผู้บริหารคนใหม่หลังจากที่ทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรได้มีการวางมือไปค่ะสำหรับวงหมอลำเสียงอีสานก็มีผู้บริหารเนาะผ่านมาหลายรุ่นซะเหลือเกินนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาบริหารเฮียหน่อยอาการเอ แล้วก็มีหลายๆท่านที่เข้ามาช่วยเหลือทางวงเสียงอีสาน แล้วล่าสุดทางแม่นกน้อยอุไรพรได้มีการโพสต์เป็นการส่งต่อ ให้บอสแป้งแล้วก็บอสเอ็ม จากรุ่นสู่รุ่นเสียงอีสานบ้านตองห้าคือตำราเล่มใหญ่ค่ะทุกคน คนที่จะบริหารงานต่อจากคุณแม่นกน้อยนั้นก็คือบอสแป้งค่ะเป็นบอสอย่างเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อย ทางบอสเอ็มนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหว สำหรับการทำออฟฟิศบอกว่าสิ่งไหนที่ลงมือทำเองมักจะมีความสุขเสมอออฟฟิศน้อยๆของบอสแป้งพร้อมลุยงาน ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อครับ หลายวันมานี้ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเพราะว่าทำออฟฟิศบอสแป้งก็มีการไปอัปเดตบอสแป้งบอกว่าการทำออฟฟิศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำเองลงมือทำเองก้าวเล็กๆสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า แล้วก็บอสแป้งเนี่ยก็ได้มีการไปแชร์โพสต์ของแม่นกน้อยบอกว่าจากสายเลือดศิลปินรุ่นสู่รุ่นเสียงอีสานสร้างงานสร้างอาชีพค่ะทุกคนเป็นที่ฮือฮามากๆสำหรับประเด็นนี้เนาะ ไม่เรียกว่าวางมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าวางมือจากการเป็นผู้บริหารก็ไปให้ทางบอสแป้งเนี่ยบริหารซะส่วนใหญ่นะคะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ แล้วก็ทางหมอลำสตอรี่ก็ได้มีการมาโพสต์ไว้ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยหมอลำสตอรี่ได้มีการมาบอกว่าแม่นกน้อยส่งต่อแป้งบริหารเสียงอีสานไปต่อ บริหารโดยสายเลือดรับหน้าที่บอสเต็มตัวแล้วสำหรับแป้งณัฐธิดาเสียงอีสานดีกรีนางเอกของเสียงอีสานและเป็นหลานสาวหัวแก้วหัวแหวนของราชินีหมอลำนกน้อยอุไรพร เป็นเจ้าของวงเสียงอีสานในฤดูกาล ที่ หกสิบแปด และ หกสิบเก้า แป้งณัฐธิดารับบริหารเต็มตัวในการบริหารงานต่อจากคุณแม่นกน้อยโดยยังมีแม่นกน้อยอุไรพรเป็นประธานเช่นเดิมแต่อาจจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆจากคนรุ่นใหม่เข้ามารังสรรค์ บอกได้เลยว่าฤดูกาลหน้าเตรียมตัวมันเพราะบอสลงสนามแล้วอย่างเต็มตัวทั้งนี้ยังมีบอสเอ็มที่เป็นตัวเสริมในการบริหารงาน ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ในส่วนของงานควบคุมต่างๆซึ่งเป็นการบริหารโดยสายเลือดโดยตรงไม่ขึ้นกับใครงานนี้ความหวังทั้งหมดตกที่บอสแป้งมาลุ้นกันว่าเปิดวงจะปังขนาดไหนค่ะทุกคนก็บอกเลยว่าหลังจากที่ทางหมอลำสตอรี่โพสต์ออกไปนะคะคนก็เข้ามาคอมเมนต์กระหึ่มเลยสำหรับเรื่องนี้สุดยอดมากๆรอเลยสำหรับ งานนะคะ บอกว่าเข้ามารัวๆแน่นอน เพราะว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ แล้วก็ด้วยความที่เป็นสายเลือดเนาะทุกคนก็ความหวังก็ตกไปอยู่ที่บอสแป้ง เป็นสายเลือดเป็นหลานนั่นเองนะคะ ทุกคนที่อยู่เคียงข้างกับหมอลำเสียงอีสานมานานแสนนาน ใครจะบริหาร เอฟ ซี ก็ชื่นชมแม่นกน้อยคือโลโก้ของเสียงอีสานส่งต่อให้คนรุ่นใหม่สานต่อ ถือเป็นเรื่องที่ดีตำนานไม่มีวันตายเป็นมาจังซี่ อ่า แล้วก็บางคนก็ไม่เชื่อนะ บอกว่าเห็นพูดแบบนี้มานานแล้วนะ ยายนกเนี่ยกล้าให้หลานจริงไหม เห็นให้คนนั้นคนนี้บริหาร ก็ไม่เคยปล่อยวาง สายเลือดก็คือสายเลือดครับ กำลังใจความคิดส่วนตัวนะ แบบไม่ต้องอวยใครวินาทีนี้แม่นกคงปล่อยวางแล้ว และคงคุยกับลูกๆหลานๆ ในการเกี่ยวข้องในสิ่งสำคัญ น้องเอ็มน้องแป้งคือหลาน แล้วก็หลานเขย แล้วก็หลานแท้ๆ ค่อยว่ามีการจัดการวงน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีอำนาจในวงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยที่แม่นกไม่เข้ามายุ่งนะคะ ก็มีการออกมาคอมเมนต์ต่างๆนานามากมายนะคะ บางคนก็ถามหาว่าบอสเมย์ล่ะ สำหรับบอสเมย์ก็น่าจะเป็นการบริหารวงอีกรอบนะคะ ซึ่งก็มีหลายๆผู้บริหารหลายๆขั้นตอนสำหรับวงหมอลำ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้บริหารคนใหม่ แล้วก็เชื่อว่าในปัจจุบันนี้เชื่อว่าแม่นกน้อยน่าจะวางมือแล้ว เพราะว่าด้วยความที่อายุเยอะ แล้วก็ไม่มีนายทุนมาลงทุน ไม่มีนายทุนมาเป็นผู้บริหารก็เลยต้องโยนไปให้ทางหลานสาว ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่สามารถจัดแจงระบบต่างๆ ให้มันทันสมัยขึ้นมา สิ่งเดียวเลยที่ เอฟ ซี รอนะคะ ก็คือรอชมฤดูกาลที่ ห้าสิบเอ็ด ฤดูกาลปี หกสิบแปด หกสิบเก้า ควบคู่กันไปนี้ ในนามผู้บริหารบอสแป้งแล้วก็บอสเอ็ม จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ค่อยว่ากันไปเอาดาบหน้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการมาแจ้งข่าวสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ